สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินทำเลธุรกิจครับ ติดถนนสายหลักทางหลวงหมายเลข 3049 ทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ที่ดินตรงนี้มีขนาดเนื้อที่รวม 12 ไร่กับ 65.1 ตารางวาครับ แบ่งเป็นพื้นที่บ้าน 20% นะครับ และ 80% จะเป็นสวนผลไม้ครับ ผลไม้ที่ปลูกไว้และกำลังออกผลผลิตอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีลองกองครับ ประมาณ 20-30 ต้นเลยครับ แบบนี้เลยครับกำลังออกผลผลิตเลยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ส่วนมากพื้นที่จะปลูกปนๆกันนะครับ แต่โซนนี้จะเป็นลองกองครับซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนผลไม้อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นพวกส้มโอครับ ส้มโอเนี่ยปลูกประมาณ 20 ต้นเลยนะครับ มีลิ้นจี่ 15 ต้นครับผม แล้วก็จะเป็นพวกมังคุดมะม่วงครับ มีกล้วย มีมะเฟืองครับ มีต้นสักอยู่ 10 กว่าต้นครับ แล้วพื้นที่อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่ครับ อีกมากมายเลยครับ ผลผลิตดกมากนะครับ ออกเกือบทุกต้นเลยครับ ลองกองจากต้นเลยครับ นอกจากต้นไม้แล้วนะครับ ในพื้นที่เรายังมีการขุดบ่อน้ำนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ 1 บ่อครับ ขนาดเนื้อที่ก็ประมาณสัก1งานได้ครับ เก็บน้ำไว้ใช้ครับ เดี๋ยวเราลองไปชมภาพมุมสูงกันดูครับ ความพิเศษของที่ดินตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ติดถนนหลักอย่างเดียวนะครับ ยังมีลำธารธรรมชาติที่ไหลจากน้ำตกโกรกทุเรียนครับ ไหลผ่านแนวข้างที่ดินตลอดสายอีกด้วยนะครับ แบบที่เห็นเลยครับ แนวลำธารจะลัดเลาะไปกับที่ดินเลยนะครับ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เห็นวิวเขื่อนขุนด่านปราการชลเลยครับ ที่ดินติดถนนสายหลัก ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่รวม 12 ไร่กับ 65.1 ตารางวา เสนอขายในราคาไร่ละ 3,500,000 บาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ฟรี เอกสารสิทธิ์โฉนดนส.4 ครุฑแดงครับ สนใจนัดคุยกับเจ้าของโดยตรง โทรหาอิศราได้ที่เบอร์ 0952905227 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ 100% ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ